สรรหาไปกินวันนี้ก็จะมาทานข้าวชมวิวแม่น้ำน่านเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารในจังหวัดพิษณุโลกที่ไม่ควรพลาด
บอก
นอกจากบรรยากาศริมแม่น้ำน่านที่ว่าสวยแล้วอาหารก็ดีไม่แพ้กัน ดูไข่ตุ๋นหม้อไฟซะก่อนโอ้โหมันน่ากินมากไข่แบบเด้งดึงเด้งดึงแบบนี้เลยทุกคนกินเข้าไปนี่บอกเลยว่าสุดยอด ยังไม่หมดแค่นั้นขาหมูทอดกรอบนอกนุ่มในแค่เห็นก็น้ำลายไหลจุ่มกับน้ำจิ้มฉ่ำๆอร่อยที่สุดแห้งเมนูโปรดของผมเลยไปทีไรก็สั่งตลอดนี้ทุกคนก็สั่งอาหารที่ตัวเองชอบมากินกันคนละอย่างต้มเล้งแซ่บนี่เขามีวิธีการกินที่แตกต่างกันนะ
แซ่บ วัน
ถ้าเรามากินกับสาว เราก็จะใช้ช้อนกินกันอย่างประณีตละเมียดละไมสไตล์วัยรุ่น
ตาม
taste ดี เป็นไงอร่อยไหมอร่อยค่ะนี่เขามัน taste ดีส่วนเรามัน taste โก้นี่การกินเล้งที่อร่อยมันต้องใช้มือครับเพื่อน บอกเลยว่ามันได้ texture ของการดูดกินเนื้อ จริงเหรอครับเพื่อนงั้นผมขอยกซดเลยแล้วกันนะ Enjoy eating อย่างมาก ร้านอาหารชมน่านของจังหวัดพิษณุโลก ยังมีโซนพิเศษสำหรับลูกค้าที่อยากได้บรรยากาศแบบไทยๆบ้านๆนั่งทานอาหารบนเรือนไม้แบบนี้ เหมือนได้ย้อนเวลาไปเมื่อ 50 ปีที่แล้ว ร้านนี้เขาเปิดกันยาวๆตั้งแต่ 5 โมงเย็นยังเที่ยงคืนที่อยากมาลองมากินร้านเขาก็อยู่ในเมืองพิษณุโลกนี่เอง
ใคร
ถ้ามาจากสี่แยกประชาอุทิศถึงทางแยกสะพานเอกาเราก็เลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆประมาณ
ครับ
200 เมตร ก็จะเห็นร้านอยู่ซ้ายมือ อยู่ตรงข้ามกับกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 6 วันนี้พวกเราสรรหาไปกินก็ขอตัวลากันไปก่อน
วัน
คลิปต่อไปจะมีร้านอร่อยที่ไหนมาแนะนำอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย